สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รหัสวิชาค12101 การนับเพื่อบอกจำนวนและการแสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100 ไม่เกิน 1,000 ครูผู้สอน นางสุขุมาพร จันคูเมือง การนับเพื่อบอกจำนวนและการแสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100 ไม่เกิน 1,000 นับทีละ 2 นับทีละ 100 จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้การนับบอกจำนวน และแสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100 ไม่เกิน 1,000 เราสามารถบอกปริมาณของสิ่งของต่างๆ ได้โดยการนับมาทบทวนการนับปากเปล่าทีละ 2 พร้อมๆกันจาก 1 ถึง 30 นะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 อีกหนึ่งรอบนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 ถ้าสมมุติว่าเราจะนับจาก 30 ไปจนถึง 50 ทีละ 2 เราก็เริ่มต้นจาก 30 เลยค่ะ 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 และก็ 50 ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียน 4 ข้อนะคะ โดยการนับเพิ่มทีละ 2 หรือลดทีละ 2 นักเรียนสามารถสังเกตได้จากจำนวนตั้งต้นนะคะ ข้อที่ 1 จำนวนตั้งต้นก็จะเป็น 2 4 จุดจุดจุด 8 จุดจุดจุด จุดจุดจุด แล้วก็ 14 นักเรียนคิดว่าตัวถัดไปที่ต่อจากเลข 4 คือเลขอะไรคะ 2 4 ต่อไปก็เป็น 6 8 10 12 แล้วก็ 14 ค่ะ ส่วนข้อถัดมานะคะ ตัวตั้งต้นเราคือ 16 แล้วก็มา 14 แล้วก็มาจุดจุดจุด จุดจุดจุด จุดจุดจุด แล้วก็ 6 ค่ะ นักเรียนคิดว่าจำนวนตั้งต้นนี้มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงคะ สังเกตจากตัวที่ 2 นั่นก็คือ 16 แล้วก็มา 14 แสดงว่ามันลดลงทีละ 2 ถ้ามันลดลงทีละ 2 นักเรียนก็ตอบได้เลยค่ะ 16 14 12 10 8 แล้วก็ 6 ค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ 30 28 26 24 จุดจุดจุด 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 นักเรียนสังเกตเหมือนเดิมค่ะ ถ้าตัวแรกคือ 30 ตัวที่ 2 28 ตัวที่ 3 26 แสดงว่าจำนวนนั้นลดลงทีละ 2 ค่ะ เราสามารถตอบได้เลยนะคะ ตัวถัดไปจะต้องเป็น 22 20 10 8 โอเคค่ะ มาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ 12 14 จุดจุดจุด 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 แล้วก็ 22 24 นักเรียนสังเกตตัวที่ 1 นะคะ ตัวที่ 1 ของเราก็คือ 12 ตัวที่ 2 ถัดมาเป็น 14 แสดงว่าตัวถัดไปจะเพิ่มหรือลดคะจำนวนที่ 3 จำนวนที่ 3 ถ้าตัวที่ 2 เพิ่ม ตัวที่ 3 ก็ต้องเพิ่มค่ะ ถ้าเพิ่มต้องเพิ่มทีละเท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเพิ่มจะต้องเพิ่มทีละ 2 ก็จะเป็น 12 14 16 18 20 แล้วก็จะเชื่อมมาเป็น 22 24 นะคะ ทีนี้ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เราหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเรา เปิดไปที่หน้า 27 นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 1.1 1 1 1 1.11 นะคะ หน้าที่ 27 และก็หน้า 28 ค่ะ 2 หน้าค่ะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ